พอมาศึกษาตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเป้าหมายอยู่เป้าหมายหนึ่งที่นักลงทุนใฝ่ฝันถึงก็คือการมีอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งหมายความว่าเราสามารถสร้างสินทรัพย์ที่มี มูลค่า ถึงจนถึงจุดหนึ่งแล้วสินทรัพย์ตัวนี้สามารถ สร้างรายได้ประจำให้เรา
อืม
อย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นรายได้จากเงินปันผล
ครับ
รายได้จากค่าเช่า เข้ามาให้เราโดยที่เราไม่ต้องออกแรงทำ
ผมต้องถามก่อนว่าจุดเริ่มต้น ในการลงทุนของเรา เห็นบอกว่าลาออกจากปูนซีเมนต์ไทยเพื่อที่จะเดินหน้า มาสู่ถนนการลงทุน นั่นคือบริษัทอันดับหนึ่งของไทยเลยนะฮะ
ครับ
อันดับต้นๆเลยนะฮะ
ครับ
ทำไมฮะ
คือจริงๆ <coughs> การลงทุนเนี่ยผมเริ่มต้นมาตั้งแต่เริ่มทำงานสักปีแรกนะครับปีแรกก็ทำงานมีเงินเดือนสัก 20,000 บาท
ครับ
แล้วก็เก็บออมตัวเงินเดือนกับโบนัสที่ได้จากการทำงานในปีแรก
ย้อนไปกี่ปีฮะปีแรก
ประมาณสัก 2004 ครับ
ครับ
<coughs> ก็ประมาณสัก 8-9 ปีละ
อืม
นะครับในการที่เริ่มลงทุนมาตรงนี้โดยที่แนวคิดเบื้องต้นที่เริ่มลงทุนตรงนี้เพราะว่าเราคิดว่า ผมเป็นลูกของข้าราชการนะครับ
อืม
ก็เรียนหนังสืออยู่ที่ต่างจังหวัดมาตลอดแล้วก็เพิ่งมาเรียนที่กรุงเทพตอนเรียนมหาลัยที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เรียนจนจบปริญญาโทที่นั่นนะครับหลังจากนั้นพอมาทำงานเราก็ไม่ได้มีฐานะครอบครัวอะไรที่ดีมากนะครับก็คือเป็นชนชั้นกลางปกตินะครับแล้วก็คิดว่าเราก็พยายามคิดหา
อืมฮึ
ลู่ทางที่จะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัวนะครับโดยที่มันก็มีทางเลือกหลายๆทางเช่นการที่มาทำงานที่บริษัท ที่ดีอย่างปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะสามารถสร้างความมั่นคงได้ในระยะยาว
อืมฮึ
แต่ว่า <coughs> ผมก็คิดในลักษณะที่เผื่อขาดเผื่อเหลือไปด้วยว่ามันก็ยังจะมีช่องทางอื่นๆอีกไหมที่เราสามารถทำควบคู่ไประหว่างที่เราทำงานได้โดยที่ก็เริ่มศึกษาหาช่องทางใช่ไหมครับก็เห็น ก็เข้าไปอ่านหนังสือหาหนังสือในห้องสมุดมาอ่านเข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีช่องทางหลากหลายทั้งการทำธุรกิจส่วนตัวการลงทุนกับเพื่อนทำ นู่นทำนี่หรือว่า พอมาเจอเรื่องการลงทุนในหุ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆผมต้องคิดว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยเป็นอะไรที่ความรู้สึกผมเนี่ยคือเป็นเรื่องที่เสี่ยงแล้วก็เป็นเรื่องของการพนัน
อ่า
แต่ว่าพอมาเจอ concept ที่เรียกว่าการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือว่าแบบ value investment เนี่ยก็เปลี่ยนความคิดผมเลยนะครับให้เห็นว่าการลงทุนแบบนี้ มันมีความสมเหตุสมผลแล้วก็เราสามารถทำ วิธีการนี้ควบคู่ไปกับการทำงานได้
อืมฮึ
นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้น
ไปเปิดหนังสือเล่มไหน
ก็ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็จะไปเจอ concept ตรงนี้ก็จะเจอชื่อของวอร์เรน
ครับ
บัฟเฟตต์เจอชื่อของท่านดร.นิเวศ
อืม
เหมวชิรวรากรซึ่งเป็นคนที่เอาแนวความคิดแบบนี้มาเผยแพร่ในประเทศไทยเป็นท่านแรก
ครับ
นะครับพอเจอ เจอชื่อท่านแล้วก็ไปเจอชื่อหนังสือที่ท่านเขียน
อืม
ชื่อหนังสือเรื่องว่าตีแตกนะครับเราก็ไปเอาหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับ
อืม
พออ่านปุ๊บมันก็เปลี่ยนความคิดเราเลยว่าแกก็จะบอกในหนังสือเล่มนี้ว่าการลงทุนในหุ้นนะมันเป็นเหมือนกับการลงทุนในการทำธุรกิจ คือแทนที่เราจะไปลงทุนทำธุรกิจซึ่งปกติการเริ่มต้นธุรกิจก็จะมีความเสี่ยงมากเขาบอกว่าโอกาสที่ธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยจะรอดในปีแรกเนี่ยมีแค่ประมาณสัก
อืม
10% มันก็มีความเสี่ยงมากใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้
อืม ครับ
concept การลงทุนแบบเน้นคุณค่าเนี่ยคือเราลงทุนในธุรกิจที่มัน มั่นคงมาระดับหนึ่งแล้วจนเจ้าของเนี่ยสามารถเอาบริษัทนี้เข้ามาจดทะเบียนในตลาดได้เนี่ยบริษัทมันก็จะมีความแข็งแรงระดับหนึ่ง
อืม
เราก็มีหน้าที่พิจารณาแล้วก็เลือกเข้าไปเป็นหุ้นส่วน
ครับ
ในบริษัทที่มีอนาคตที่ดี
อืม
นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของ concept ตรงนี้ที่เราสนใจ
ครับได้ข่าวบอกว่าตอนนั้นนี่นั่งคิดถึงเงินเดือนตัวเองด้วยแล้วก็ทำ
ก็
Excel ในเงินเดือนตัวเองด้วยว่าเฮ้ยถ้าเงินเดือนฉันเป็นอย่างนี้เท่าไหร่
อ๋อ
ฉันจะได้เท่าไหร่ในอนาคตแล้วถ้าเกิดฉันลงทุนฉันจะได้เท่าไหร่ในอนาคตเปรียบเทียบกันด้วย
ครับ ใช่ ใช่ก็คือในการจะทำอะไรสักอย่างส่วนตัวผมเนี่ยจะต้องมีการวางแผนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็คือการที่จะไปถึงเป้าหมายใดๆเนี่ย มันจะสำเร็จได้ไม่สำเร็จสำเร็จได้หรือสำเร็จไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับแผนการที่เราทำ
อืม
นะครับ คือพอมาศึกษาตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเป้าหมายอยู่เป้าหมายหนึ่งที่นักลงทุนแนวนี้ใฝ่ฝันถึงเรื่องก็คือการมีอิสรภาพทางการเงิน
ครับ
นะครับซึ่งหมายความว่าเราสามารถสร้างสินทรัพย์ที่มีมูลค่า ถึงจนถึงจุดหนึ่งแล้วสินทรัพย์ตัวนี้สามารถ สร้างรายได้ประจำให้เรา
อืม
อย่างสม่ำเสมออาจจะเป็นรายได้จากเงินปันผล
ครับ
รายได้จากค่าเช่า
อืม
เข้ามาให้เราโดยที่เราไม่ต้องออกแรงทำ นะครับอย่างถ้าเราทำงานประจำเนี่ยเราก็คือต้องเอาแรงของเราเอาเวลาของเราไปแลกรายได้มาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราลงทุนจน
อืม อืม
มีอิสรภาพทางการเงินแล้วเนี่ยสินทรัพย์ก้อนนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สร้างรายได้กลับมาให้เรานะครับ
ครับผม
พอเราคิดว่าเราเป้าหมายอยู่ตรงนั้นว่าเราจะมีอิสรภาพทางการเงินจากสินทรัพย์ก้อนหนึ่งนะครับ เราก็เลย เริ่มวางแผนละว่าเอ๊ะเราจะใช้ทรัพยากรอะไรที่เรามี
อืม
นะครับปกติเนี่ยในการลงทุนเนี่ยเราจะมีทรัพยากรหลักๆอยู่3อย่าง
ครับ
นะครับอันที่1ก็คือ เงินทุน
อืม
คือถ้าเป็นคนที่บ้านรวยอยู่แล้วมีฐานะดีอยู่แล้วมาลงทุนก็ได้เปรียบเพราะว่าเงินทุนเริ่มต้นก้อนใหญ่
ครับ
แต่โดยส่วนตัวก็ไม่ได้มีฐานะอะไรอย่างนั้นนะครับก็คือเริ่มต้นก็เก็บออมจากเงินเดือนส่วนตัวครับทำงานเดือนแรกปีแรกก็รับเงินเดือน 20,000 กว่าบาท ได้เงินเก็บก้อนแรกจากโบนัสรวมๆกันเริ่มลงทุนก็ประมาณสัก
อืม
200,000 บาท ก็เร
เอาเงิน200,000ลงทุนิ่
มลงทุนจากเงินก้อนนั้นมานะครับอันนี้คือทรัพยากรที่ผมมีก้อนแรกนะฮะ
ครับ อืม
ทรัพยากรอย่างอื่นที่ยังเป็นส่วนเสริมก็คือเรื่องของระยะเวลาในการลงทุน
ครับ
นะครับผมก็คิดว่าตรงนี้ก็สำคัญเพราะว่าผมเริ่มโชคดีที่ผมเริ่มเร็วผมเริ่มตั้งแต่ผมอายุประมาณสัก20 24นะครับหลังจากที่ทำงานได้สักปีหนึ่งผมก็เริ่มละ ผมก็จะมีเวลาในการที่จะทบต้นผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยให้ยาวนานซึ่งถ้าผมสามารถทำตรงนี้ต่อเนื่องไปได้สัก30 ปี 40 ปีเท่าที่คือการลงทุนเนี่ยมันสามารถทำต่อเนื่องยาวนานได้อาจจะไม่ต้องเลิกหมายว่าเราไม่ต้องเกษียณในการลงทุนก็ได้
อือฮึ ครับ
นะครับอายุ 60-70 ก็ยังลงทุนได้
อืม
เนี่ยยิ่งถ้าเรามีเวลาลงทุนยาวเนี่ยมันก็ทบต้นตรงนี้ให้สินทรัพย์ก้อนนี้มันใหญ่ขึ้น
ข้อแรกเงินทุนข้อ2 เวลา
เงินทุน ใช่เสริมเรื่องเงินทุนอีกนิดนึงก็คือว่าเนื่องจากเรามีเงินทุนเริ่มต้นน้อยเนี่ยผมก็จะเน้นเรื่องของการประหยัดอดออมค่อนข้างมาก
ครับ
คือเรียกว่าใช้จ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือยเช่นการซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถแพงๆเนี่ยก็ตัดไปเลย แล้วก็ใช้วิธีการอย่างผมเป็นเด็กต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพทำงานที่ปูนซีเมนต์ผมก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ๆบริษัทหนึ่งคือเพื่อประหยัดค่าเดินทาง
อืม ครับ
ผมสามารถเดินจากที่พักเนี่ยไปทำงานได้
อืม
สองคือประหยัดเวลาคือผมแทนที่จะต้องไปติดอยู่บนถนนใช่ไหมฮะผมก็เอาเวลาที่ผมมีเนี่ยเดินทางแค่10 นาทีจากบ้านจากที่พักไปที่ทำงานเนี่ย เวลาที่เหลือผมก็เอามาศึกษาเรื่องการลงทุนเพิ่ม
ครับอืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เพิ่มมานะฮะ ทรัพยากรส่วนที่3ก็คือเรื่องการเอาเงินหรือว่าระยะเวลาตรงนี้มาทำให้เกิดผลตอบแทนทีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำแบบไหนให้ได้ผลตอบแทนที่เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้นะครับมันมีหลายวิธีมาก
อืม
คือการลงทุนแบบนี้คุณค่าเป็นแค่วิธีหนึ่งเท่านั้นเองซึ่ง
ครับ
แต่ละคนก็ต้องหาแล้วแหละว่าวิธีการแบบไหนที่เหมาะกับตัวเราซึ่งผมส่วนตัวเนี่ยก็คือวิเคราะห์ตัวเองแล้วก็คิดว่าวิธีการแบบนี้เหมาะกับผมเพราะว่ามันเป็นวิธีการที่ใช้หลักคิดวิธีการวิเคราะห์จาก การติดตามข้อมูลการอ่านการสังเกตสิ่งรอบๆตัว
อือฮึ
คือส่วนตัวเนี่ยจะไม่ได้ชอบคิดแล้วก็ตัดสินใจเยอะๆแต่ว่าชอบคิดพิจารณาแล้วค่อยๆตัดสินใจอย่าง
อืม
มั่นใจในทีเดียว
คือคิดอย่างใดอย่างหนึ่งให้ถี่ถ้วนไปเลย
ใช่ใช่
มั่นใจไปเลย
ไม่ต้องตัดสินใจบ่อย
อ่า
ครับ
ใช้เวลามุ่งทางลึก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะดีกว่าแนวราบนะครับทีนี้ผมถามนิดนึง3อย่างที่เรามีนั่นก็คือในส่วนของเงินทุน
ใช่ ครับ
เวลาแล้วก็วิธีการที่จะหาผลตอบแทน
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ผมถามนิดนึงว่าเงินทุน 200,000 บาทเริ่มต้นที่เรา ลงทุนไป
ครับ
เราใช้ ลงทุนทั้งก้อนเลยหรือเปล่าฮะหรือว่าอย่างไรฮะวิธีการคิดเราต้องทำยังไงก่อน
ครับ ลักษณะการลงทุนแบบที่ผมทำเนี่ยถ้าเคยติดตามที่ดร.นิเวศท่านเคยเขียนบทความนะจะเรียกว่าการลงทุนเพื่อชีวิต
ครับยังไงฮะ
การลงทุนเพื่อชีวิตฟังดูเหมือนกับเอ๊ะมีเพลงเพื่อชีวิตมีการลงทุนเพื่อชีวิตด้วยการลงทุนเพื่อชีวิตก็คือการลงทุนที่เรามีทัศนคติที่ดีต่อการลงทุนมองว่าอันนี้คือการลงทุนในกิจการ
อ่า
มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้มันไปในทางที่ดีขึ้นได้โดยที่หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องศึกษาการลงทุนอย่างถ่องแท้ แล้วก็ใช้สินทรัพย์ที่เรามีเป็นส่วนใหญ่อาจจะต้องมากกว่า 80% ของที่เรามีนะไปลงในการลงทุนตรงนี้
อืม
คือเพราะว่าถ้าเราลงทุนน้อยเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ คือเราลงทุนสมมติเรามีเงินอยู่100 บาทเราลงทุนแค่10เนี่ย ไอ้10 บาทนั้นน่ะมันอาจจะยังไม่มีผลต่อชีวิตเราเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าอันนี้คือเนื่องจากว่าเรามุ่งมั่นเราตั้งใจเต็มที่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตเราด้วยการลงทุนแบบนี้เราก็ต้องใส่ให้เต็มที่
นั่นคือสัดส่วนเท่าไหร่
ก็เรียกได้ว่าเงินออมแทบทั้งหมดในการเริ่มต้นทำงาน ผมก็ใส่เข้าไปในนี้ในการลงทุนในหุ้น
อ่าฮะ
แล้วก็เวลาได้เงินเดือนใหม่ๆเข้ามาระหว่างแต่ละเดือนโบนัสที่ได้มาในระหว่างแต่ละปี ก็พยายามหักห้ามใจไม่เอาไปใช้ทำอย่างอื่น ก็เอามาลงทุนต่อทบเข้าไปอีก ผลกำไรที่ได้จากการลงทุนเงินปันผลที่ได้มาก็ทบเข้าไปอีก
อืม
นะครับมันก็จะเป็นการสร้างสินทรัพย์ตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนวันหนึ่งที่บอกว่า มันก็ไปถึงเป้าหมายของเรา
อืม
ได้เร็วกว่าที่เราคิด
ครับ
คือที่เมื่อกี้คุณแสบถามว่าเฮ้ยผมทำ Excel ก็คือผมก็เอาเนี่ยเงินเดือนผมมาใส่ในตารางใช่ไหมครับว่าผมก็คิดว่าเงินเดือนผมจะขึ้นปีละกี่เปอร์เซ็นต์ผมใช้เดือนละเท่าไหร่เหลือเก็บเท่าไหร่ ก็ทำไปเลยว่าคูณไปดูว่าถ้าได้ปีหนึ่งผลตอบแทนสัก 20% ต่อปี ผ่านไป 5 ปีเงินผมจะเป็นสินทรัพย์มูลค่าเท่าไหร่ ผ่านไป 10 ปีมูลค่าจะเป็นเท่าไหร่
ครับ
แล้วเราก็จะมีเป้าหมายอยู่ตัวหนึ่งว่า ถ้าถึงจุดนี้เนี่ยเราก็จะมีความสบายใจว่าเราสามารถเลือกที่จะทำงานในสิ่งที่เรา อยากจะทำหรือไม่อยากทำอยากจะทำอะไรก็เลือกได้นะครับ
ครับผมว่าหลายคน คงเคยได้ยินมาบ้างแล้วแหละเรื่องของ
ครับ
Excel นะฮะแต่ผมอยากจะรู้ว่าตัวเลขใน Excel นั้น เราเขียนอะไรไว้10ปีถ้าเกิดว่าเป็นเงินถ้าได้จากเงินเดือนเราเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเป็นมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นมันเป็นเท่าไหร่
คือ
ตอนนั้นเราจำได้ไหมฮะ
ผมอาจจะจำตัวเลขชัดๆไม่ได้แต่ว่าผมก็จะปรับ
มันห่างกันกี่เท่า
ผ มจำไม่ได้นะฮะแต่ว่าผมก็จะปรับสัดส่วนไปว่าเช่นถ้าผมทำผลตอบแทนได้ปีหนึ่ง 10% มันก็จะขึ้นมาเท่านี้แต่ถ้าทำได้
อ่ะฮะ อืม
15% หรือ 20% มันก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
ทีนี้เนี่ยปัจจัยที่ว่าจะทำได้10หรือ15หรือ20หรือว่าได้มากกว่านั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไร
ครับ
อันนี้ผมก็จะไปสนใจตรงนั้นละว่า
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการลงทุนที่ถูกต้อง
ครับ
ขึ้นกับ โชคและโอกาสด้วยว่า
อืม
เราเข้ามาลงทุนในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ณวันนี้มันเกินคาดกว่าใน Excel หรือเปล่าฮะ
มันมาได้เร็วกว่าที่เราคาดเพราะว่าภาวะของตลาด
อืม
หลายๆอย่างมันดีกว่าที่เราคาดฝันแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนมันก็ดีกว่าที่เราคิด ก็ถือว่าตรงนี้เป็นโชคแต่เนื่องจากว่าเรามีการเตรียมตัว
อืม
เตรียมพร้อมมาใน 7-8 ปีที่แล้ว โชคตรงนี้มันก็ช่วยให้เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ครับนั่นก็คือในส่วนของ
นะครับ
200,000 แล้วก็เราก็ใส่เงิน
ครับ
เข้าไปเรื่อยๆทีนี้
ครับ
คอนเซปต์นี้เราพอเข้าใจแล้ว ประเด็นที่ถามต่อไปนั่นก็คือว่าในการลงทุนของเรา เรา คัดสรรเราเลือกหุ้นยังไงฮะ
คือต้องเรียนก่อนว่าการลงทุนที่ผ่านมา 7-8 ปีเนี่ยมันก็จะมีพัฒนาการมาอยู่ตลอดนะครับคือช่วงแรกในการลงทุนก็เกิดจากผมก็อ่านหนังสือหลายๆเล่ม
ครับ
แต่ละเล่มก็จะแนะนำวิธีการแต่ละแบบ
อืม
ตอนแรกเริ่มเลย พอพูดถึงการลงทุนแบบเน้นคุณค่าก็จะพูดถึงต้องลงทุนหุ้นที่ PE ต่ำๆปันผลเยอะๆ
อ่า ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งแรกที่ผมจับมาได้ก็เราเอาหนังสือพิมพ์มาดู หรือว่าเข้าไปดาวน์โหลดข้อมูลในเว็บไซต์มาปุ๊บมาทำตาราง Excel ดูแล้วว่าบริษัทไหน PE ต่ำปันผลเยอะก็มาไล่ดู
อืม
สแกนออกมาก็จะเห็นบริษัท 4-5 บริษัทเนี้ยน่าสนใจแล้วก็ลงทุน
ครับพี่ต่ำต้องเท่าไหร่ปันผลเยอะต้องเท่าไหร่
ก็ตอนนั้นก็ PE ก็จะต่ำกว่า 10 นะครับแล้วก็ปันผลก็อาจจะประมาณเกิน
ครับ
5% ขึ้นไป
อืม
นะครับทีนี้เนี่ย พอศึกษาแล้วก็ลงทุนด้วยวิธีนี้ไปมันก็มีทั้งประสบความสำเร็จและประสบความล้มเหลว ตอนแรกเลยก็ถือว่าต้องเรียกว่าล้มเหลวได้เพราะว่าไปลงทุนในบริษัทที่เรียกได้ว่า เราใช้ตัวเลขในการตัดสินใจใช่ไหมครับแต่เราไม่ได้รู้พื้นฐานจริงๆว่าบริษัทนี้มันทำธุรกิจอะไร
อืม
แต่เราอ่านไปเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆตอนนั้นธุรกิจตัวนี้มันอยู่ในช่วงที่พีคของมัน มันเลยทำให้มันมีกำไรมากกว่าที่ควรจะเป็น
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ปันผลเยอะกว่าที่ควรจะเป็นมันเลยทำให้ PE กับปันผลนั้นมันต่ำแต่เราลืมดู
อืม
อดีตที่ผ่านมาว่าจริงๆแล้วเนี่ย สมัยก่อนมันเคยแย่นะเพราะอะไรแล้วก็อนาคตมันกำลังจะกลับไปเป็นอย่างนั้นอีก
อืม
คือหุ้นประเภทนี้ที่ผมลงทุนไปเรียกว่าหุ้นวัฏจักร
ครับ
ผมไปซื้อตอนพีคแต่ว่า
อืม
ความโชคดีของผมก็คือว่าผมอาจจะไม่ได้เสียหายจากการลงทุนครั้งนี้มากนักเพราะว่า ผมก็มารับรู้ได้เร็วว่าจริงๆมันเป็นการลักษณะของหุ้นประเภทวัฏจักรเนี่ยผมก็ได้มีการขายออกไปก่อนที่หุ้นมันจะปรับตัวลงแรงนะครับก็คืออาจจะขาดทุนสัก
ครับ
5% อะไรเงี้ยของเงินที่ลงทุนไป
อืม
ก็ถือว่า
นั่นคือครั้งแรก
ผิดพลาดแต่ว่ารับรู้ความผิดพลาดของตัวเองแล้วก็แก้ไขได้ทัน นะฮะ
อืม
หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาแล้วละต่อเนื่องมาว่า เราจะมาดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวมันไม่ได้ละนะครับเราก็ต้องมาดูปัจจัยแวดล้อมอย่างอื่นด้วยเช่น
ครับ
บริษัทนี้มีการเจริญเติบโตไหม นะครับช่วงต่อมาผมก็จะลงทุนในลักษณะที่บริษัทที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามีการเจริญเติบโตค่อนข้างดีอาจจะดูที่กำไรเป็นหลักนะครับว่าบริษัทนี้มีกำไรเพิ่มขึ้น ผู้บริหารออกมาให้ข่าวว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้ออเดอร์จากลูกค้าที่นั่นที่นี่มาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดูแล้วว่าเราก็ประมาณการไปแล้วถ้าเกิดรายได้เขาเพิ่มขึ้น 30% กำไรเขาจะเพิ่มขึ้นมากกว่า ดูแล้ว PE ออกคูณออกมาก็ไม่แพงนะแล้วก็มีปันผลดีอะไรดีแล้วก็ลงทุนไป
อืม ครับ
นะก็ช่วงหนึ่งการลงทุนแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จดีเพราะว่า
อืม
มันยังเป็นช่วงที่การลงทุนแบบ VI เนี่ยยังไม่ค่อยแพร่หลายมากนัก หุ้นที่มีกำไรเติบโตดีในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะครับ ก็ยังมีราคาไม่แพงอาจจะ PE ต่ำ10แต่ว่าโตปีหนึ่งอาจจะ
อืม อืม
20% แต่ว่าไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็นการดู แค่ตัวของกำไร
ครับ
คุณภาพของกิจการก็ยังไม่ได้ให้น้ำหนักกับมันมาก
อืม
คือยังไปดูแค่ตัวกำไรเป็นหลัก บางทีกำไรตัวนี้อาจจะมีคุณภาพไม่มาก
ครับ
คือมันโตได้จริง มันอาจจะโตได้ปีนี้ปีหน้า แต่ปีถัดไปไม่รู้ละ
อืม
เพราะว่าอย่างสมมติธุรกิจมันเป็นโรงงาน
ครับ
รับออเดอร์ลูกค้ามาอย่างเงี้ยเขาก็รับล่วงหน้าอย่างมากก็ปีหนึ่ง2 ปีเงี้ยก็จะรู้แค่นั้น
อืม อืม ครับ
แต่ว่าปีที่ 3 จะยังมีออเดอร์อยู่หรือเปล่าเราไม่รู้ละ
อ่า
มันก็อาจจะลงทุนได้แค่ช่วงสั้นๆ ช่วงหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าพอ ลงทุนต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเห็นว่าการลงทุนแบบนี้มันดีเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันมีความเสี่ยง
ครับ
ที่วันหนึ่งที่เกิดบอกว่าเราต้องตาม วิเคราะห์โดยที่ตามจากฟังผู้บริหารพูดอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้จริง
อ่า อืม
คือถ้าวันนี้เขาพูดดีมันก็แบบหนึ่งแต่ถ้าวันหนึ่งเกิดเขามาบอกว่าจริงออเดอร์ตอนนี้มันหายไปแล้วนะ
น่ะ
เราทำยังไงก็มีความเสี่ยงใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
ตอนหลังก็เลยปรับมาให้น้ำหนักกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณภาพของกิจการมากขึ้น ทีนี้เนี่ยมันจะมีคุณค่าอีกประเภทหนึ่งที่ผมมองนะฮะก็คือที่เรียกว่าคุณค่าที่บริษัทจะสร้างต่อไปในอนาคต นะครับวันนี้ที่เราซื้อเนี่ยมูลค่าอยู่ที่ 10 บาท
ครับ
นะครับแต่ว่าราคาที่เราซื้อก็ 10 บาทเหมือนกัน แต่ว่าผ่านไปปีนึงเนี่ยมูลค่าตรงนี้จะขึ้นเป็น
อืม
12 บาท คือมันจะมีบริษัทหลายประเภทนะครับ
อ่า
บางบริษัทเนี่ยมูลค่ามันก็อยู่นิ่งตลอด
ครับ
กี่ปีกี่ปีมันก็ 10 บาทเนี่ยแหละเพราะว่ากำไรมันก็ลุ่มๆดอนๆปีนี้ดีปีหน้าไม่ดีขึ้นขึ้นลงลงโดยเฉลี่ยมูลค่ามันก็อยู่แถวๆนี้
อืม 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 ครับ
กับบริษัทอีกประเภทหนึ่งที่มูลค่ามันอาจจะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี
อืม
ต่อเนื่องสม่ำเสมอ วันนี้เราซื้ออาจจะไม่ได้ราคามีส่วนลด แต่เมื่อเราถือผ่านระยะเวลาไป 1 ปี คุณค่าที่มันสร้างขึ้นมาจะกลายเป็นส่วนลดให้เราเอง
รายการถอดรหัสเซียนขอขอบคุณหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่เอื้อเฟื้อสถานที่ครับ ซึ่งที่แห่งนี้ครับจะมีการจัดนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ยอดเยี่ยมปี 2556 นะครับ ระหว่างวันที่ 7 พฤษภาคมถึง 28 มิถุนายน 2556 นี้ 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับ